สวัสดีบ้านโคราชนะครับผม อ้าว แล้วทำไมไม่ไปนู่นล่ะ โอ้โห ไป ตอนนี้ เล่นน้ำสงกรานต์อยู่โคราชครับผม คนเยอะมากทุกคน วันนี้อยู่โคราชนะครับผม สวัสดี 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 เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม เอฟ ซี เล่นสงกรานต์อยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนช่วยรายงานให้บ่าวนิพนธ์ทราบด้วยนะครับผม ตอนนี้บ่าวนิพนธ์อยู่ที่โคราชบ้านเองครับผม อยู่ที่อำเภอพิมายนะ โอ้โห ติดยาวเลยครับผม ดู จอดเล่นไปแทบไม่ได้เลยนะทุกคน ใช้คุณสาวเลยน้ำ ที่นี่เมืองโคราช รายงานสดๆครับผม สดๆ มวนครับ มีรถเครื่องเสียงอ่ะมีแต่รถเครื่องเสียงเลย โอ้ยาวเหยียด สาวสาวทาแป้งสาวกัน ทาแป้งผู้สาวไม่ได้แป้งมาเนาะ โอ้ไปไม่ได้เลยทุกคน ดูดิ มานะมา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  บอกเลยว่า ดีนะบ่าวนิพนธ์จอดรถไว้ตรงนี้ครับผม ห้างเขียวๆเนี่ย ดูจากสถานการณ์แล้วนี่บอกเลย เราอยู่ตรงนี้แหละ ผู้สาว ทาแป้งนะครับ จอดเลนย่างมวนแล้ว บรรยากาศ เล่นน้ำนะครับเนี่ยเห็นบรรยากาศเล่นน้ำแล้ว คือถ้าเข้าไปตรงนู้นนี่ออกไม่ได้ครับผมรถติดยาวเหยียดเลยนู่นน่ะ ข้างในนี่เขาปิดถนนเล่นเลยนะครับทุกคน เปียก มามาที่นี่ประเทศโคราชครับ อยู่ที่อำเภอพิมายเด้อครับเนี่ย ซ่อนหน้าซ่อนหลัง <laughs> โอ้ รอบ รอบข้างก็มีนะ ข้างๆมีผลไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูไปถามดูทุเรียนก่อน ทุเรียนสวยๆผลไม้ครับ ของกินเพียบครับ ทุเรียนโลเท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋อครับผม ทุเรียนทุเรียน มาที่นี่ไม่มีอดทุกคน เดี๋ยว เราพาไปเดินบรรยากาศฝั่งโน้นครับ รถติดยาวเหยียดเลยพี่น้อง ไปไม่ได้แน่นอนครับ เต้นเต้นเต้น โอ้มีดินสอ ดินสอพร้องขาย คน แบบ เดินเล่นได้เลยนะ <coughs> ที่นี่พี่ไม้ ยาวเหยียดเลยนะทุกคน เฮ้ย นี่นี่นี่สวัสดีสวัสดีปีใหม่ เยี่ยมนะ ขอบคุณครับ โอ้แผนกเติมน้ำก็มีครับผม เติม เติมได้เต็มที่ครับทั้งสอง ฝั่งถนนเลย ถ้าใครเอารถมาบอกเลยว่า คุณอะไรไม่ได้หรอก รถติดรถติด ต้องจอดเดินครับเอ้ยต้องจอดเลนครับต้องจอดแล้วเดินเอาครับ เดินเอาเดินเอา ว้ายหนาว ไปแล้วไปเลยไปเลยครับไปเลยไปเลยไปก่อนเลย นี่ต้องจอดเดินเล่นครับ เก็บบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศทุกคน ต้องอย่างนี้นี่ ที่นี่โคราชที่นี่โคราชบ้านเอง นี่สาวๆ กลัวนะ สาวๆหลายครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปถึงสะพานเลยนะ บอกเลยว่าถ้าคุณขับรถเล่นนี่ มันบ่ไปใส่ได้พี่น้องเนี่ยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ต้องเดินเลนครับต้องเดินเลน
ไม่กูไม่มีหนึ่งวันเลยอ่ะขอหน่อยดิ
ขอ
เฮ้ยใส่กูหน่อยนึงดู
ไหนนะขอขอสักนิดเนี่ย ขอสักนิดได้ไหมอ่าโอเคครับผม สาวทับแป้งนะ เจ้า สาวทับแป้งนะครับผม ขอบคุณครับสาวทับแป้งนะขอบคุณครับ มวนมวน ทับแป้งนะครับผมโอ้ยขอบคุณครับ สาว พอได้จับแก้มผู้สาวสนุกมา มามาครับที่นี่โคราชที่นี่โคราช ทานเนี่ยครับทานเนี่ย ขอเนี่ย <laughs> ขอ ขอผมทาแป้งผม มา สายตืดสายตืด เดี๋ยวพาไปเบิ้งเนี่ยมา นี่ของแท้ของแท้ยางแตกแล้วยางแตกแล้วของแท้ อะไร <laughs> โอ้ที่นี่โคราชที่นี่โคราชเป็นไงล่ะรถแรงรถแรงเฮ้ย ตาแปลงคนสาวตาแปลงคนสาวอ่ะ อ่า เฮ้ยเฮ้ยกันนี่เท่ก็มวย ส่วนมาก จะเล่นดินสอพองกันนะทุกคน บรรยากาศดู รถคันนี้มีแต่สาวๆเลยครับเนี่ย ครับผม เปียก เปียก ทานนะครับ ฮะ ไอ้สี่โมงครึ่งครับ มามาครับบรรยากาศ ก็จะประมาณนี้ทุกคน เปียกแล้วเปียกแล้ว คือรถไม่ขยับเลยนะผม <laughs> ทั้งทั้งสองฝากฝั่งเลยนะทุกคน เราต้องเดินเราต้องเดินแบบนี้ จนถึงอะไรนะ จนถึงปราสาทพิมายนั่นแหละครับ โอ้รถ สุดจัด ต้องเดินต้องเดินแบบนี้ครับ เฮ้ย โยกเต็มที่ อ๋อ เฮ้ย เติมน้ำเติมน้ำ ตัวมีบริการขายเครื่องดื่มด้วยนะ ทุกคน
เลยไปตามเขาหน่อย
แกดูดน้ำอะไรมาเนี่ย โอ้โห ไปไม่ได้เลยครับทุกคน โอ้คันนี้มีแต่สาวๆเลย ตายเด้อครับตายเด้อเด้อ ว้าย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 มาทาแป้งหน่อยทาแป้งหน่อย ที่นี่โคราชครับอำเภอพิมายครับทุกคน
สวัสดีครับเรียกหนูว่า
เฮ้ย
ครับตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจับจ้าบแล้วพี่จะยังไงดีคะถ้าหนู
เฮ้ย เน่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 
เคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ย โยกโยก มันไม่ไปเลยเลยทุกคนดูดิ ต้องเดินเล่นนะ <coughs> คุณซ้อมพอไหม <laughs> ไม่ เยอะจัด ที่นี่โคราชนะครับที่นี่โคราช จะไปยืน ฮิวฮิว อุ้ยเฮ้ยเจอแล้ว ประธานนะครับเอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย เอาเต้นหน่อยครับเต้นหน่อยเอาหน้ามันโยกหน่อยโยกหน่อย เอ้ยสาวโคราชทีเด็ดโคราชเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปลงใน YouTube นะครับ ช่องบ่าวนิพลพากินพาเที่ยวนะครับ เคยดูไหมนี่ โอ้โหดูทุกคน ใครขับรถมาร้อง หาหารอจับแจมมุสาก่อน ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย บรรยากาศ สงกรานต์สงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยครับผม สาวยิ้มหน่อย โอ้ ยังไม่ไหวดอกพี่น้อง เล่นเล่นจนถึงไอ้นี่นะปราสาทพิมายเลยนะ ข้างๆก็มีร้านบริการขายดินสอพองตลอดเส้นทางนะครับทุกคน ยิ้มหน่อยครับ ครับ เปียกไปแล้ว โอ้ยหนาว ไม่ มันไปไม่ได้เลยนะเนี่ย ปิดถนนครับปิดถนนครับช่วงนี้ครับผมมานะครับผมโคราชบ้านเองนะครับผมนี่อำเภอพิมายเด้อ โอ้รถ สายหมอสายหมอ โอ้โห ทุกเส้นทางเลยทุกคน ว่า เฮ้ย อันนี้มา ทางหกล้อเลย
หุงมาจากบ้านก็ว่าสุกแล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้มันเป็นข้าวต้ม
โคราชของแท้โคราชของแท้
พี่จะบอกไว้ไอ้สองกีบที่หนูมีถ้าหนูไม่เต้นมันจะติดกันเด้อ
โอ้ เราต้องเดินกลับครับ <laughs> รถติดมาก ยิ้มหน่อยครับ พี่ขอแป้งนะครับ ขอบคุณครับ โอ้บรรยากาศครับพี่น้องตอนนี้เราเดินกลับแล้วนะครับเนี่ย เอาครับเอ่อเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวนิพลก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน รถเยอะมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ